สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็ยังอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมเราก็ยังยุ่งอยู่กับคัทเอาท์แน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมีตัวเลือกนะครับสำหรับงบประมาณที่ไม่บานปลายนะครับผมว่าถ้าเกิดเราไม่อยากจะใช้คัทเอาท์แล้วนะครับแล้วเราต้องการซื้อเบรกเกอร์มาติดเนี่ยมีแบบไหนให้เลือกบ้างนะครับผมเราไม่นับตู้คอน sumer นะครับผมเพราะว่าตู้คอน sumer เนี่ย คำว่างบบานปลายเนี่ยมันจะมีเรื่องสายไฟเข้ามาเกี่ยวด้วยแต่ว่าตัวเลือกที่ผมเอามาให้ทุกคนดูวันนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอแยกสายไฟอะไรเพิ่มนะครับแค่เอาคัทเอาท์ออกแล้วก็เอาตัวมันติดไปได้เลยนะครับสำหรับตัวเลือกที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยครับ แต่นะครับก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับทุกคนอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้สายไฟต่อจากมิเตอร์นะครับเข้าสู่คัทเอาท์อยู่นะครับเราจำเป็นที่จะต้องเอาคัทเอาท์ออกถูกไหมครับเพราะว่าเราต้องการเปลี่ยนมันนะครับสำหรับสามทางเลือกที่ผมบอกนะครับผมขอเรียงตามลำดับราคาจากสูงไปหาต่ำนะครับผมตัวแรกนะครับก็จะเป็นเครื่องตัดไฟนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมก็ เอาเป็นว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็ ป้องกันไฟดูดไฟฟ้าลัดวงจรแล้วก็ไฟเกินได้แล้วก็สามารถนะครับ ปรับปุ่ม Direct นะครับเปิดปิดระบบ RCBO ได้แล้วก็ปรับระดับการยอมรับกระแสไฟรั่วแล้วก็ตรงไฟตรงนี้นะครับผมก็จะแสดงเจ้าตัวปุ่มที่เราปรับนั่นเองแค่นี้นะครับผม สำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ สิ่งที่พึงควรระวังเลยนะครับก็คือเรื่องของการถอดเจ้าตัวสายไฟที่อยู่บนคัทเอาท์ตรงนี้นะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเราต้องถอดอันนี้ก่อนนะครับ ฝาด้านล่างตรงนี้ผมไม่ได้ใส่ฟีวล์ไปไหนไปไว้นะครับ แล้วก็เราก็ต้องลงคัทเอาท์ถูกไหมครับผมเพื่อจะปิดไฟระบบทางบ้านนะครับ แล้วก็ตัวคัทเอาท์เนี่ยเราจำเป็นต้องถอดตัวนี้ออกก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนสายด้านบนตรงนี้ได้นะครับผม อ่าเราก็ถอดออกมาก่อนนะครับ อ่าเมื่อกี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวเครื่องตัดไฟเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ สองพัน หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย แถวนี้นะครับผมก็ลองไปหาเช็คราคาดูได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นส่วนที่มีไฟอยู่นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นระวังนะครับเวลาเราถอดสายออกมาแล้วนะครับ ให้เราเอาอ่า เจ้าตัวเทปพันสายไฟอะครับทุกคน มาพันนะครับ เพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับเผื่อเรามือไปโดนอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องถอดคัทเอาท์ออกนั่นเองนะครับอันนี้ผมขอไม่พันนะ แต่เวลาหน้างานจริงๆใครเปลี่ยนนะครับก็ให้พันเทปดำเอาไว้นะครับผมหรือว่ามี terminal อะไรมาเสียบกันไว้ก็ได้นะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตปล่อยไว้เลยนะครับผมไม่ได้ต่อไฟนะแล้วก็ตัวสาย neutral นะครับผมก็ถอดออกมานะครับก็พันทั้งสองสายเลยนะครับเอาเทปพันสายไฟเนี่ยพันทั้งสองสายเลยนะครับผม นะครับแล้วก็เราก็หาเจ้าตัวน็อตนะครับตอนนี้มันไม่มีไฟแล้วเราก็จับได้นะครับหาเจ้าตัวน็อตยึดนะครับที่ยึดตัวคัทเอาท์อยู่ถอดมันออกนะครับ ตัวการถอดคัทเอาท์ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็อันอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมต่อให้ดูเลยว่าทางเลือกมันเป็นยังไงนะครับเริ่มที่ตัวแพงเหมือนที่ผมบอกนะครับว่ามันราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันกว่าบาทถึง สองพัน กว่านะครับ ก็ติดตั้งให้เสร็จก่อนเลยนะครับผม เมื่อเราติดตั้งไอ้เจ้าตัวเครื่องตัดไฟเสร็จนะครับก็เอาแค่เอาสายเข้าได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการต่อสายกาวนะครับให้เอากาวเนี่ย ตอกหลักกาวแล้วก็ตอกหลักกาวเสร็จแล้วนะครับให้เอาเจ้าตัวสายกาวเนี่ยมาเข้าตรงรู neutral ได้เลยนะครับอ่ะใครต่อนะแต่ที่ผมไม่ได้ต่อนะครับเพราะว่าจากที่ผมเจอหน้างานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับบ้านที่ยังใช้คัทเอาท์อยู่เนี่ยจะไม่มีการตอกหลักกาวแต่ว่าอยากได้เจ้าตัวเครื่องตัดไฟมาติดเนี่ยก็แค่นะครับถอดคัทเอาท์ออกแล้วก็ใส่เจ้าตัวสายได้เลยนะครับผม ครับก็สายลายเข้าลายสาย neutral ก็เข้า neutral ได้เลยนะครับ สำหรับสายที่ใช้งานนะครับเอาสองสายที่เคยต่ออยู่กับคัทเอาท์สายหนึ่งนะครับแล้วก็ คัทเอาท์เนี่ยตัวตรงนี้ครับเวลาเวลามันติดตั้งอยู่เนี่ยนะครับมันจะมีสายลายอยู่หนึ่งเส้นนะครับ สายลายเนี่ยมันจะไปต่ออยู่กับลูกถ้วยเราก็ถอดลูกถ้วยออกแล้วถูกไหมครับแล้วก็สาย neutral เนี่ยมันก็จะลากไปใช้งานเลยนะครับเราถอดลูกถ้วยออกเราก็ลากสายนะครับลายกับ neutral ที่ใช้งานเนี่ยมาเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ผมขอไม่ต่อแล้วกันนะครับจะได้คลิปจะได้สั้นๆนะครับสำหรับสายกาวใครที่ต้องการต่อนะครับอยากมีหลักดินนะครับก็ให้เอามาจำตรง นิวตันขาเข้าตรงนี้ได้เลยห้ามจำขาออกตรงนี้นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นทางเลือกที่สองครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณหลักแปดร้อย เก้าร้อยนะครับแล้วแต่แบรนด์ด้วยบางครั้งถึงพันปลายๆเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนแอมนะครับทั้งทางเลือกแรกและทางเลือกที่สองนี่ให้เลือกเท่าเจ้าตัวคัตคัตเอาท์ได้เลยนะครับคัตเอาท์มันจะมีระบุแอมอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับว่าใช้กี่แอมเราก็เลือกแอมตามคัตเอาท์ได้เลยนะครับโอเค ครับผม ก็ติดเจ้าตัวนี้นะครับก็เหมือนกันเลยครับคล้ายๆกันนะครับผมขอไปเร็วๆเลยเพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ผมทำคลิปมาให้ทุกคนดูจะได้เห็นภาพนะครับว่าเออเราเนี่ยเวลาจะติดตั้งโดยที่แค่ต้องการแค่เปลี่ยนคัตเอาท์ออกนะครับผมมีทางเลือกอะไรบ้างนะครับแล้วก็ติดตั้งง่ายไหมนะครับผม แต่ว่าเราก็จะไม่เอาตัวตู้คอน sumer มานะครับ ตอนนี้เราไม่พูดถึงตู้คอน sumer นะเพราะว่าตู้คอน sumer เนี่ยมันจะเปลืองสายไฟพอสมควรนะครับ โอเคครับเมื่อทางเจ้าตัวทางเลือกที่สองตัวนี้นะครับผมเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสายก็สามารถเอาเข้าเจ้าตัว line ก็เข้า line ได้เลยครับ neutral ก็เข้า neutral ได้เลยเหมือนกันนะครับผม คนตัวนี้เรียกว่า Molecase Circuit Breaker นะครับ ตัวนี้นิยมใช้ในงาน ไฟฟ้าสูงนะครับเพราะว่ามันจะทนกระแสช็อตได้สูงถึง ยี่สิบห้า หรือบางรุ่นถึง สามสิบห้า เค เอ นะครับคือเจ้าตัวเบรกเกอร์ที่เรารู้จักปกติครับมันจะทนได้ สิบ เค เอ นะครับนั่นคือทนกระแสช็อตแต่เจ้าตัวเนี้ย จะได้ถึง ยี่สิบห้า หรือ สามสิบห้า เค เอ นะครับแล้วแต่รุ่นนะครับตัวเครื่องตัดไฟตัวนี้ก็เช่นกันนะครับมันจะทนกระแส short circuit เนี่ยได้แค่ สิบ เค เอ นะครับผมก็คือ หนึ่งหมื่น แอมป์นั่นเองนะครับแต่ตัวนี้ได้ถึง สองหมื่นห้าพัน หรือบางรุ่นได้ถึง สามหมื่นห้าพัน เลยนะครับ ตัวนี้เวลาเราไปเลือกเราเลือกเป็นสอง pole นะครับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เพราะว่าไฟบ้านเราสองร้อยยี่สิบนะครับ แค่นี้นะครับส่วนสายใช้งานนะครับเราก็เอาเข้าด้านล่างได้เลยเสร็จเลยนะครับแค่นี้เราก็เปลี่ยนจากคัทเอาท์มาเป็นเจ้าตัวโมเคสเสร็จเรียบร้อยแค่นี้เองครับไม่ยากเลยนะครับผมต่อไปเป็นทางเลือกที่สามนะครับ ก็คือเจ้าตัวเบเกอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่าผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงคือเจ้าตัวเบเกอร์ตัวนี้นะครับผม อ่ามันจะเป็นเบเกอร์ RCBO นะครับเหมือนเจ้าตัว Safety Cut ตัวนั้นเลยนะครับคือตัดไฟรั่วไฟฟ้าลัดวงจรไฟดูดไฟเกินได้นะครับผมแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็คือว่า เราสามารถเปิดปิดระบบป้องกันกระแสไฟรั่วได้นะครับทำให้สะดวกเวลาเรา หาจุดไฟรั่วไม่เจออะไรแบบนี้นะครับเราก็ปิดไว้ก่อนได้นะครับหรือเปิดใช้งานมันนะครับตรงนี้เป็นปุ่ม test นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมทนได้ สิบ เค เอ เช่นกันนะครับ โอเคแต่ว่าเจ้าตัวนี้อะครับด้านหลังของมันนะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นระบบเกาะรางถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องซื้อรางปีกนกนะครับผมมาใส่มายึดกับเจ้าตัวแผงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาเจ้าเบรกเกอร์ตัวนี้ไปยึดกับมันนั่นเองแต่ว่าคลิปนี้นะครับผมผมไม่มีเจ้าตัว รางปีกนกนะครับผมขอก็ขอเอาสายเข้าให้ดูเลยแล้วกันเพราะว่าตัวเนี้ยมันก็เข้าง่ายเหมือนเจ้าตัวโมเคสตัวนี้เลยครับแล้วก็ผมลืมบอกไปว่าไอ้เจ้าตัวโมเคสตัวนี้นะครับไม่สามารถป้องกันไฟรั่วและไฟดูดได้นะครับมันจะกันได้เฉพาะป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจรและไฟเกินเท่านั้นนะครับ แต่มันทนกว่าไอ้เจ้าพวกนี้สองตัวเลยนะครับผมโอเคนะครับนี่คือทางเลือกที่สามของเราราคาประมาณห้าร้อยบาทครับ ประมาณนี้หรือถ้าทุกคนอยากเช็คราคาดูพวกอะไรเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ มันก็อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่ารางปีกนกที่มันจะต้องมีรางปีกนกมายึดเจ้าตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็เจ้าตัวสายลายก็เข้า line neutral ก็เข้า neutral ได้เลยนะครับ ก็แค่นี้เองแล้วก็เวลาต่อใช้งานเราก็ลากสองสายเหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่นึกภาพไม่ออกนะครับว่ารางปีกนกเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับมันก็คือรางตรงนี้นะครับผมตรง ตรงนี้มันครับนี่คือรางปีกนกที่ใช้เกาะเบรกเกอร์เนี่ยมันจะมีแยกขายตามร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าก็มีนะครับผมก็ลองไปหาดูได้นะครับอันไม่กี่ตังค์นะครับผมไม่ถึงร้อยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเบรกเกอร์นี่ก็ประมาณห้าร้อยบาทนะครับ ก็จะได้ คุณสมบัติเหมือนเจ้าตัว เครื่องตัดไฟเลยนะครับคือป้องกันไฟรั่วไฟฟ้าลัดวงจรไฟดูดไฟเกินได้นะครับแต่ว่ามันจะปรับระดับการยอมรับกระแสไฟรั่วพวกนี้ไม่ได้นะครับผมคือตัวนี้มันจะมีค่า fix ไว้อยู่ที่สามสิบมิลลิแอมป์นะครับการยอมรับกระแสไฟรั่วแต่ว่าไอ้เจ้าตัว ตัวนี้มันปรับได้ถึงหกมิลลิแอมป์นะครับสูงสุดอยู่ที่สามสิบเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ น่าจะพอเห็นลักษณะนะครับเป็นไกด์หรือแนวทางให้ทุกคนนึกภาพออกแล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนเจ้าตัวคัทเอาท์ของเดิมออกนะครับโดยที่เราไม่อยากจะติดตู้คอน sumer หรือว่าไม่ต้องการเดินสายไฟอะไรมากมายนะครับเรามีทางเลือกอะไรบ้างนะครับตัวแพงที่สุดนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวเครื่องตัดไฟตัวนี้ก็กันได้ทั้งไฟดูดไฟรั่วไฟช็อตไฟเกินนะครับผมส่วนนะครับรองลงมาก็จะเป็นเจ้าตัว โมเคส circuit breaker ตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ไม่สามารถป้องกันไฟดูดไฟรั่วได้นะครับผมแต่ว่ามันมีข้อดีตรงที่ตัวนี้มันจะค่อนข้างจะทนกว่านะครับเพราะว่า มันจะทนกระแสช็อตได้ถึง ยี่สิบห้า หรือ สามสิบห้า เค เอ แล้วแต่รุ่นนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวคุณสมบัติของของเจ้าตัวเนี้ยมันคือคุณสมบัติที่คัทเอาท์มีแล้วก็รวมกับลูกถ้วยด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมไม่ได้มีลูกถ้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนนึกออกว่า ลูกถ้วยกับเจ้าตัวคัทเอาท์นะครับเท่ากับเจ้าตัวนี้เลยนะครับเหมือนกันคุณสมบัติเท่ากันนะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้นะครับ อ่าเออลืมบอกไปนะครับเจ้าตัวนี้ราคาประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับ แถวนี้แล้วแต่แบรนด์บางแบรนด์ก็พันนิดๆนะครับ ส่วนนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เป็นเบรกเกอร์ RCBO นะครับผมคือ มีป้องกันไฟรั่วไฟช็อตไฟดูดไฟเกินได้นะครับผมก็คล้ายๆกับเจ้าตัวเครื่องตัดไฟหรือ safety cut ตัวตะกี้เลย แต่ว่าตัวนี้มันไม่สามารถปรับค่าการยอมรับกระแสไฟรั่วได้นะครับผมแล้วก็ขนาดแล้วก็วัสดุเนี่ยมันจะแตกต่างกันอยู่ ตัวนี้ราคาประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับผม ก็ อย่าลืมต้องไปซื้อปีกรางปีกนกมาด้วยนะครับผมไปบอกร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ได้ว่ามาซื้อรางปีกนกนะครับเขาก็จะมีให้นะครับผม แล้วก็แอมที่จะใช้นะครับตั้งสามรูปแบบเลยนะครับถ้าใครนึกไม่ออกว่าใช้แอมเท่าไหร่นะครับให้ไปดูตรงหัวเจ้าตัวคัทเอาท์นะครับมันจะมีเขียนบอกไว้ว่า แอมอยู่กี่แอมนะครับก็ไปเลือกแอมตามคัทเอาท์เลยก็ได้นะครับผมหรือใกล้ใกล้เคียงกันก็ได้นะครับอย่าเลือกสูงกว่านั้นเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องสายกาวที่ผมไม่ได้ต่อนะครับผมก็เพราะว่า หน้างานที่ผมเคยเจอนะครับตามบ้านที่เขาใช้คัทเอาท์เนี่ยเขาจะไม่ค่อยต่อสายกาวครับก็คือว่าของเดิมเนี่ยเขาไม่มีสายกาวอยู่แล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าโอเคถ้าเกิดว่า เขาไม่อยาก ความต้องการของลูกค้านะครับหรือความความต้องการของเจ้าของบ้านเนี่ยแค่ต้องการ เปลี่ยนคัทเอาท์ออกนะครับไม่ได้ต้องการวายสายอะไรเพิ่มนะครับผมผมก็เลยไม่ได้สาธิตว่าสายกาวเนี่ยต้องต่อประมาณไหนนะครับแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะว่าผมมีทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมนะครับ ตรงส่วนที่เราถอดสายไฟออกจากคัทเอาท์นะครับตรงไฟขาเข้าตรงนี้นะครับมันมีไฟอยู่ทำความ ทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับทุกคนก็หวังว่าจะช่วยและมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังหาทางเลือกที่จะเปลี่ยนเจ้าตัวคัทเอาท์ไปเป็นรูปแบบอื่นนะครับผมก็มีราคาให้ด้วยนะครับแล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยด้านล่างนะครับเป็นของทางแบรนด์ ซี ที นะครับขายมีขายใน Lazada ได้ด้วยอยู่นะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม